ยังลองลองเอาจานลองเอาจานแล้วก็ตักข้าวใส่หน้า
เออเออเอาจารย์ตักข้าว
ตักข้าวก่อน
มันน่าเดี๋ยว
ได้ฮะก็เตรียมไปก่อน
กับมา เอามีตุ่มแล้วก็เราแค่จับ
ติดตามโครงการแกเลยได้ติดตามโครงการแกไปในตัวเลย
บุกโตะเล็กเลย
ยิ่งนี้นะครับยิ่งถ่ายถ่ายนะไปทำไว้นี่ เวลาไปขายนะ เออเวลาออกงาน จะมี เจ้าที่พัฒนา ติดป้ายไว้
ก็ได้
ไม่ต้องดู
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องชี้ครับดูทำท่าจ้องดู
ธรรมชาติจ้ะ ตักไปเลยตักไปเลย
แล้วก็ทำท่าดู
อ่าได้แล้ว
อืม
ทำท่า ทำท่าก็ส่งมาทางนี้ก็ได้
ทำจริงเลย
กว่าจะกว่ากว่าจะเนียนก็อีกนะอีกอีกหลายปีอยู่นะ
นี่ของจริงทำจริง
เริ่มชำนาญแล้ว
อ่า
เยี่ยม
ทำท่าชิมด้วย
อ่าเดี๋ยวหัวหน้าทำท่าชิม
อย่าง
อุ้ยตาโตโตแน่ อะไรคะ
ไม่อ้าปาก
หน่อยแมงวันจะได้หาย
ใส่ท่าหน่อยใส่ท่าหน่อย
ใส่ท่าหน่อย
อ่า ใส่ท่าไปหน่อย
แล้วไปยืนตรงกลาง
คนด้านนี้ครับ ตามละครให้ดูด้วยคน
อ่าเอาอย่ามือบังอย่ามือบัง
เดี๋ยวต้องต้องใส่
ใส่อีกเอาบูดูใส่อีกค่ะ
ใครใครใส่เยอะก็รับผิดชอบเอง
อย่ามาก็ได้เจ็บ เอ้ยหมาไม่ได้เจ็บ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นู่นนู่นเอาป้อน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 เอาชิมดู ป้อนป้อน ป้อนก่อนชิมก่อนป้อนชิมก่อน
พอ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 ตักใส่จานอ่ะ
ป้อนใส่จานก็ได้นะ
พี่รัฐเอาทิชชู่ทิ้งก่อน
อ่า
จานแล้วป้อนเดี๋ยว
ใหญ่ๆนะใหญ่ๆนะเดี๋ยวล้นปาก
ป้อนเลยไม่ต้องถือแล้วป้อนเลยป้อน
อร่อย
น่ารออยู่นานแล้ว
คราวนี้พี่ลองพี่ตักใส่เอาช้อนออกก่อนนะคะอ่าคราวนี้พี่เอาช้อนออกเลยช้อนออกเลยตักใส่จานอย่างเดียวเลย
โลใช่ไหมที่จับใช่ไหม
ใช่คราวนี้พอพอตักใส่จานเสร็จแล้วก็ยื่นมาที่กล้องอ่ะให้ให้มันแบบ ยื่นยื่นอย่างนี้เลยค่ะยื่นเลยยิ้มเฉยๆเลย Sudah semua.
Sudah tunggu.
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
อ่าโอเค
รถรถช่องเจ็ดเป็นไฮไลท์แล้วหนูรถช่องเจ็ด
ให้ถ่ายกับรถแล้วไม่ ให้ถ่ายกับรถก็ยังดีว่ะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ได้เลยพี่ตัดไป
ในมือไว้ โตอะไรเลย ฮะ
อ่าชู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 ไปเลย